หนึ่งร้อย ชาติเข้าร่วม สมาคมมวยไทยสมัครเล่น จัดศึกชิงแชมป์โลกชนกุนขแมร์ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ ไอ เอฟ เอ็ม เอ จัดศึกชิงแชมป์โลกชนกุนขแมร์และโบกาตอในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนพฤษภาคม พร้อมเผยมีเกิน หนึ่งร้อย ชาติเข้าร่วมแข่งขัน ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ไทยประกาศไม่ส่งแข่งขันกีฬากุนขแมร์ในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่เจ้าภาพกัมพูชานำมาบรรจุแทนมวยไทย แถมยังบอกว่าไม่รู้จักมวยไทย จนมีดราม่าว่าสุดท้ายศิลปะป้องกันตัวใดเกิดขึ้นก่อน ล่าสุดสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ได้จัดศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง พอดี พร้อมเปิดเผยว่าจะมีชาติเข้าร่วมแข่งขัน หนึ่งร้อย ประเทศจาก ห้า ทวีป ดอกเตอร์ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณ กรรมการผู้จัดการใหญ่ อมทท ในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่า นี่คือช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจของราชอาณาจักรไทย และคาดว่าจะมีนักกีฬา โค้ช รวมไปถึง วี ไอ พี กว่า สามพัน คนจากทั้ง ห้า ทวีป เดินทางมายังประเทศไทย รวมถึงทีมผู้ลี้ภัย งานนี้จะมีรอบคัดเลือก รอบสุดท้ายสำหรับ World Combat Games สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ประธานคณะกรรมการนักกีฬา ไอ เอฟ เอ็ม เอ กล่าวว่านักกีฬาจะเป็นหัวใจและจิตวิญญาณของงานนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นอีกปีที่แสดงมวยไทยทั่วโลก และโอกาสมากมายสำหรับนักกีฬา โดยการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกยุโรปที่โปแลนด์ World Combat Games สองพันยี่สิบสาม ที่ซาอุดิอาระเบีย ทำให้นักกีฬามีความภาคภูมิใจในการแข่งขันเพื่อชื่อเสียงและเกียรติยศภายใต้สหพันธ์ที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มันต้องอย่างนี้ มวยไทยมวยโลกไม่กลัวใครอยู่แล้ว จัดให้สมกับเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริง ความคิดเห็นนี้บอกว่าตอนนี้ประเทศที่จะส่งกุนขแมร์คิดหนักแล้วนะ ว่าจะส่งแข่งขันเพื่อเอาแชมป์ซีเกมส์หรือจะเอาแชมป์โลกเอาดีๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่านักมวยลาวอาจจะบอกว่าแข่งมวยไทยโลกไม่มีโอกาสได้แชมป์ไปกุนขแมร์ดีกว่า ต่อไปก็ไม่ต้องชกมวยไทยนะ ไปหากินที่เขมรต่อ ความคิดเห็นนี้บอกว่าสุดยอดมวยไทยมรดกไทยมรดกโลก จัดให้ยิ่งใหญ่โปรโมทหนักๆ คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ